สวัสดีค่ะทุกคนต้มถั่วเขียวฟักทองค่ะ ใส่กะทิค่ะ อันนี้น้ำตาลปี๊บ เกลือ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ ใส่ลงไปเลย ถั่วเขียวที่เราแช่น้ำไว้นะทุกคน ต้มให้นิ่มก่อนนะ แล้วค่อยใส่ฟักทอง ตอนนี้ถั่วเขียวของเราก็เริ่มได้ที่แล้วนะทุกคน เราจะใส่ฟักทองลงไปค่ะ ต้มทุกอย่างให้นิ่มเลยนะทุกคน ตอนนี้ต้มถั่วเขียวกับฟักทองของเราก็เริ่มนิ่มแล้วนะทุกคน นี่ค่ะ เราจะใส่สาคูลงไปค่ะ ให้เราเอาสาคูไปแช่ในน้ำสะอาดสักพักหนึ่งนะทุกคน ให้แบบว่าแป้งมันนิ่มขึ้นนะทุกคน ถ้าเราแบบว่าใส่แกะถุงมาแล้วใส่เข้าไปเลย มันจะต้มนานนะทุกคน เพราะว่าสาคูเป็นแป้งนะ เพราะว่าเขาอัดเม็ดแข็งมาเนาะ ให้เราเบาไฟแล้วก็ต้องคอยอย่าให้ติดก้นหม้อเนาะทุกคน หรือไม่ก็เติมน้ำเนาะ เพราะว่าสาคูเป็นแป้งค่ะทุกคน มันจะเหนียวค่ะ นี่ค่ะ เริ่ม เริ่มเหนียวแล้วค่ะ ก็เติมน้ำไปได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้มให้สาคูสุกก่อนนะ แล้วค่อยใส่กะทิลงไปค่ะ ตอนนี้สาคูของเราก็สุกแล้วนะทุกคน เริ่มสุกแล้วค่ะ เนี่ย อย่างที่บอกว่าต้องคอยคนนะทุกคน ไม่งั้นติดก้นหม้อได้นะ เนี่ย มันก็จะเริ่มเหนียวขึ้นเรื่อยๆค่ะ เราจะใส่น้ำกะทิลงไปค่ะทุกคนกะเอานะว่าเราทำมากทำน้อยแค่ไหนค่ะ เพิ่มความมันด้วยกะทิค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำไปอีกนิดนึงนะทุกคน เพราะว่ามัน มันเข้มข้นมันเหนียวเกินไปเนาะ เดี๋ยวเราก็เติม กะทิน้ำตาลเพิ่มได้ค่ะทุกคน เนี่ยเสร็จแล้วค่ะ